Four, three, two, one, zero.
ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
คนแหละนะ ขอเสียงหัวเราะอาจารย์หน่อยค่ะ เฮ้ พอใจยังเออเสียงหัวเราะอ่ะ พอใจแล้วนะโอเคอ้าวงั้นก็เริ่มเลยนะ ไม่ให้เสียเวลานะครับ จัดไปจัดไป ลัคนาราศีแรกคือฮ่าฮ่า ลัคนาราศีมิถุน นะครับดวงในเดือนกันยายนจะโดดเด่นเรื่องใดผมพยากรณ์ทั้งสิบสองลัคนาราศีให้ไปตั้งพักหนึ่งแล้วของเดือนกันยายน และผมเชื่อว่า เอ่อ เอฟ ซี หลายท่านก็ได้เข้าไปรับชมรับฟังแล้วแต่วันนี้เราจะมาสรุปว่าดวงในเดือนกันยายนเฮ้ยแต่ละลัคนามันโดดเด่นเรื่องใดจะได้โฟกัสถูกนะ ลัคนาราศีมิถุนถ้าดูตามรอบวงโคจรของดวงดาวแล้วถามว่าโดดเด่นเรื่องใด ดาวพุธนะครับยังทำหน้าที่เป็นเกษตราธิบดี นะครับอยู่ในเรือนพันธุนะแล้วก็เล็งไปยังเรือนการงาน นะครับชาวมิถุนนะแล้วก็ดาวศุกร์นะครับขยับไปอยู่ในเรือนเกษตราธิบดีของตัวเองน่าจะประมาณวันที่แปดมั้งแปดกันยายนน่ะดาวศุกร์เข้าเรือนเกษตร ฉะนั้นถ้าดูตามนี้แล้วนะครับ สิ่งที่โดดเด่นของชาวลัคนาราศีมิถุน นะสิ่งที่โดดเด่นของชาวลัคนาราศีมิถุน ในเดือนกันยายนนั้นแน่นอนนะครับดาวพุธเล็งไปยังเดือนการงานการงานจะต้องโดดเด่นแล้วจะเป็นเดือนที่คุณมีความสุขมากกว่าเดือนสองเดือนก่อนที่ผ่านมา เพราะดาวศุกร์เองไปตีโกนร่วมธาตุลมกับชาวลัคนาราศีมิถุน จึงเป็นเหตุผลทาง Astrology หรือโหราศาสตร์ฉบับซินแสหมิงนะครับของแบงก์เมืองไทยว่า เดือนกันยายนถ้าถามว่าชาวมิถุนนั้นโดดเด่นเรื่องใด โดดเด่นเรื่องงานครับแล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับในภายในครอบครัวของคุณ ถ้ามีแพลนจะซื้อรถใหม่นะ จะซ่อมแซมบ้านหรือซื้อรถใหม่หรือใครจะไปจองบ้านจองที่ดิน เอ่อไปจองคอนโดหรืออะไรก็ตามผมว่าเป็นช่วงโอกาสดีโอกาสทองของชาวลัคนาราศีมิถุน ผมคงสรุปให้ได้แบบนี้นะครับกับเรื่องราวที่ผมมองแล้วมันโดดเด่น ก็ถ้าเกิดสรุปตามนี้ก็น่าจะเป็นโดดเด่นเรื่องของที่ดิน เรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องยวดยานพาหนะแล้วก็เรื่องของงานนะครับถ้ามันโดดเด่นอย่างนี้แสดงว่าคุณต้องมีตังค์ไม่งั้นคุณจะไปจองคอนโดใครก็ให้คุณไปจองเล่าเออ ถูกไหมล่ะอืมดาวเข้าเรือนพันธุเป็นทั้งเกษตรทั้งมหาอุด ไปร่วมกับดาวอาทิตย์อย่างเงี้ย อืมมันไปได้ในแบบที่เราไม่ได้คาดหมายเลย ตอนนี้เอ่อ YouTube ทะลุห้าร้อยกว่าจะหกร้อยแล้วนะครับ Facebook Fanpage แชร์ด้วยนะแบ่งปันด้วยใครแบ่งปันขอให้รวยขอให้ถูกหวยงวดที่จะถึงนี่แหละ ใครไม่แบ่งปันก็ไม่รู้เหมือนกันถูกไม่ถูกตอบไม่ถูกเหมือนกันนะ นะครับนี่แหละครับเรื่องราวโดดเด่นของชาวลัคนาราศีมิถุน นะครับในเดือนกันยายนเดือนที่ดาวขยับหลายดวงมากไม่ว่าจะเป็นดาวเกต นะครับวันที่สามกรกฎาคมดาวอังคารวันที่หกดาวศุกร์วันที่แปดแล้วก็ไปปลายเดือนก็ดาวพฤหัสอีกมาเงยแล้วก็กลางๆเดือนก็ดาวอาทิตย์มันย้ายอยู่แล้ว นะย้ายตั้งห้าดวงอ่ะ นะ ไอ้ดาวจันทร์ไม่ต้องพูดถึงหรอกมันย้ายทุกสองวันครึ่งฉะนั้นมันโดดเด่นในลักษณะนี้นั่นก็แปลว่า นะครับนั่นก็แปลว่าชาวลัคนาราศีมิถุน นะครับกับสิ่งที่ผมได้บอกไว้ให้มาเพิ่มเติมเสริมพิเศษให้นะครับดวงของเดือนกันยายนพยากรณ์ไปให้หมดตั้งนานแล้วอันนี้มาเสริมพิเศษให้กับสิ่งที่โดดเด่นนะนะครับ เออ นะครับมีใครลัคนามิถุนบ้างไหมนะ ส่งเสียงหน่อยแซ่ ใคร
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล